ไอ้ชิบหายแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งพี่ตูนหลังมาปะอุ้ยมันมามันมามันมามีคนมามีคนมา มีคนมาครับคุณตำรวจตอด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 จะตามจับผมได้ยากหน่อยนะคุณตำรวจ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เรามากับมีด อาร์ เอ จี บี นะครับผมเป็นมีดที่วิ่งเร็วนะครับอ่าและแน่นอนครับว่าคลิปนี้นะไม่ได้มีสปอนเซอร์ <laughs> แล้วกูจะพูดทำไมวะก็คือผมเติมเองนะฮะบอกเลยว่าคลิปนี้นะฮะลงทุนไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เออเพื่อคลิปนี้เลยนะยังไงนะก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้เรามากับมีดแล้วก็ลูกซองเกลียนนะฮะถ้าเราคลิกขวามันก็จะเป็นปืนกลนะครับแต่ถ้าเรายิงปกติก็จะเป็นลูกซองเลยครับ คิดว่าแม่งน่าจะแรงกว่า อี เอ็กซ์ แปดจุดห้า ด้วยนะครับลูกซองตัวเนี้ย เออมันเป็นลูกซองต้นฉบับเลยมั้งนะครับ เฮ้ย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 แม่งจะทำเพื่อนว่ะ โอเคครับ เพื่อนอยู่ด้วย คือตอนนี้ เอ จี บี มันเกินเซิร์ฟเลยนะเพราะว่ามันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบมันก็ได้แล้วอะนะครับผมก็เติมมาเลยนะครับเออเอามาทำคลิปนะครับเพราะว่าช่องเราเนี่ยแบบแทบจะยังไม่ได้เกลียนของเลยนะครับเออ จำได้ล่าสุดว่าเกลียนไปล่าสุดก็คลิปไหนวะ ไอคลิปที่ผมไปยืมไอดีเขามาปะไม่แน่ใจว่ะแต่แบบมันนานมากอะครับแบบหลายเดือนแล้วนะที่แบบผมไม่ได้เกรียนอย่างเงี้ยนะครับ ก็เออไหนๆวันนี้ก็มาว่างแล้วครับก็เลยมาเกรียนซะหน่อยแล้วกันนะฮะ แต่ตอนนี้เราเอาลูกซองยิงก่อนแต่ถ้ามันมาเยอะเงี้ยเราก็วิ่งดิครับ <laughs> อุ้ยไอผีเป็นมันตามผมมาทันวะ เออจะตามทันได้สักกี่น้ำอ่ะก็มาดิครับ คนนี้ก็หมูแต่อย่าไปเจอตัวล็อกอย่าไปเจอตัวล็อก โอ้ เอาดิไอฟาโลไอฟาโล ไอฟาโลอยู่ข้างบนเหรออุ้ยอุ้ยแม่งมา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 เพื่อนหนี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  หนีก่อนหนีก่อน ค่อยว่ากันทีหลังรอดไม่รอด มีคนตามมาปะ ไม่มีนะครับโอเค ปลอดโปร่งครับปลอดโปร่งตรงนี้ ผมยิงหน้าก็ระแวงหลังวะ นี่ไงมันจะขึ้นมาละ จัดมาเดจัดมาเดจัดมาเดขอเบิ่มเบิ่มขอเบิ่มเบิ่มนะครับ ขอเบิ่มเบิ่มนะครับอึ๊บ ถึงสวยครับ <laughs> โอ้ยตัวล็อกมานี่ว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวล็อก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  <laughs> หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน บอกเลยครับว่ามีดมีดตัวนี้มันแพ้ตัวล็อกอะเออนะครับอะไรก็แพ้ตัวล็อกอะบอกเลย คือแม่งแบบถ้าเจอแล้วแบบมันล็อกเราอย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เป็นอะไรที่โคตรแพ้ทางอะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยไอตัวล็อกเอาให้มันตายดิเอาให้มันตายดิเพื่อนเดี๋ยวยิง cover ให้เอา bomb ยิงมัน เอาชิบหายอย่างงี้ก็ตัวใครตัวมันดิครับ <laughs> วิวตัวล็อกชิบหายแล้ว หลัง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 เกือบแตกหลังเกือบแตก โอ้โห อุ้ยไอฟาโลไอฟาโลไอฟาโลเอากำแล้ววิ่งไปหามันอีก เวน ไม่ช็อตปะวะ ขอเช็คแป๊บนะฮะ เออไม่ช็อตนะครับโอเคจัดว่าแจ่มครับถ้าไม่ช็อตนี่บอกเลยว่าชิบหายแน่นอนนะฮะ คือผมแบบขี้เกียจถ่ายใหม่แล้วไงแบบอยากถ่ายแบบ take เดียวผ่านอะนะครับไม่อยากถ่ายหลายรอบนะเพราะว่ามันมันเสีย energy เยอะมากนะครับการถ่ายคลิปรอบหนึ่งนะ ใครบอกว่าง่ายลองลองมาถ่ายคลิปดูครับ <laughs> เพื่อนมันโดนตบอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย เอ้าแตกไปแล้วครับโอเค คือมาอยู่ข้างบนด้วยนะเพื่อนขออยู่ด้วยนะ ขออยู่ด้วยนะครับ ไปนู่นแล้วอะ เฮ้ยเฮียแม่งอยู่นู่นแล้ววะ ล่าดิครับ ฟุบฟุบอ่ากวนตีนมัมมี่กวนตีนมัมมี่ the series มันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้วเพื่อน เพื่อนแตกโอ้ shit อย่าเพิ่ง เออตามมาดิครับ <laughs> ยังไม่โคตรเกรียน ที่ผมเข้าใจ feel ละไอ้เหี้ยคือแบบผมก่อนหน้านี้คือผมแม่งด่าคนเล่นไอ เอ ที บี ว่าไอ้เหี้ยแม่งหนีทำไมวะอะไรเงี้ยแต่พอผมเล่นแบบแม่งมันเองเว้ยทุกคน แบบโคตรมันอะไปตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเปล่าตามมาเปล่า เนี่ยลองเอาลูกซองเอ้ยไม่ใช่ลูกซองดิบอมม่วงมาเล่นดิ ลองดูลองดู ไม่เสียหายนะไม่เสียหาย หลังมีปะ เพื่อนขออยู่ด้วยคนเด อยู่คนเดียวมันเหงาน่ะ ข้างล่างมาปะวะ นู่นนู่นนู่นไอ้โป้งเหน่งโป้งเหน่ง เอ้ยมันหันมันล่องหนมาแล้ว เอออย่าคิดว่ามองไม่เห็นนะอย่าคิดว่ามองไม่เห็นนะบอกเลยว่าตายเหี่ยวบอกเลย อัดกำแพงมาก่อนครับ เพื่อนดูหลังให้ด้วยนะไม่ใช่แบบยิงหน้ากันหมดลืมดูหลังอย่างนี้ก็ไม่เอานะ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ไอ้บอมม่วงแม่งแรงว่ะ หรือผมจะเอาบอมม่วงมาเล่นดีวะ วายไม่ตกให้หรอก ตรงนี้มีปะไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอากระสุนแล้วนะฮะตอนนี้กระสุนมันก็ยังยังไม่หมดหรอกนะครับแต่ใกล้หมดละ มีปะวะ มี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  อุ้ยอุ้ยอะไรลอยเอ่ยอะไรลอยเอ่ย ไอ้ชิบหายแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งพี่ตูน ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วครับ บอกเลยว่า จะตามจับผมเนี่ยยากหน่อยนะคุณตำรวจ คุณตำรวจ โอ้ยิงโคตรสะใจเลยครับทุกคน แบบ หลังมาปะอุ้ยมันมามันมามันมามีคนมามีคนมา มีคนมาครับคุณตำรวจตัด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  โอ้ยหนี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  เออมาดิมาดิครับ เฮียระแวงระแวงระแวงตัวล่องหน ไม่ใช่เลยครับแม่งแม่งแม่งลอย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  <laughs> ก็มาดิครับก็มาดิครับ ไปเล่นสะพานดีกว่าสะพานมีคนปะ ไม่มีนะครับปะปง ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะอัดไปเลยครับสามสี่ตัว แตกแตก แตกไปหนึ่ง หลังเกิดเป้า เอออัดอัดมันเพลินอัดมันเพลิน ตายไปสองสามตัวแล้ว ยังไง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 อันนั้นนั่นนั่นนั่น ไปเร็วโอ้ยเจนเจนเจน โอ้เหลือผมคนเดียวทุกคน อ้าวอ้าวอ้าวหลอมหลอมอย่างนี้รอดอย่างนี้รอดเออใครทักเฟซวะเดี๋ยวค่อยตอบแล้วกันนะครับเพื่อนผมทักมานะ ปึ๊บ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  เอาว่ะคลิปนี้ผมถ่ายยาวๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนนะครับดูอิ่มๆเลยนะคลิปนี้เพราะว่านานๆที่ของเกียร์มันมาทีเนาะ มันแบบไม่ได้มาทุกวันนะครับของเกียร์อย่างเงี้ยผมแบบไม่ได้มีทุนทุกวันในการเติมอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคครับ แต่บอมม่วงแม่งเล่นมันว่ะเอาบอมม่วงมาเล่นดีไหมอะ อุ้ยแป๊บนึงเป็นโหมดก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นเป็นโหมดอยู่อุ้ยดีนะมันล็อกดีนะมันล็อกคนอื่นมันไม่ล็อกผม <laughs> เออก็มาดิครับก็มาดิครับบอกเลยกว่าจะขึ้นมาก็ตายแล้วเฮ้ยมันลอยแม่งลอยมาเพื่อนอย่าบังอย่าบังสวยสวยสวย ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพื่อน เออตายไปดิครับหลังมาปะหลังเกิดไม่มีนะครับหลัง เอาหน้าก่อนเอาหน้าก่อน เฮ้ยไอตัวล็อกมาครับหนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวโดนมันล็อกครับชิบหายเลยนะบอกเลยว่าเครื่องดับเลยนะครับถ้าโดนล็อกเนี่ย ตัวฟรีเหรอ ยืนฟรีเหรอครับ มันมาแล้ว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  ไอตัวล็อกอยู่ไหนวะ ระแวงตัวล็อกตัวเดียวครับ อุ้ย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  โอ้โหแล้วแบบผมขึ้นตึกไม่ได้ด้วยชิบหายละชิบหายละ ชิบอุ้ยตัวล็อกอยู่นี่ หนีไปทางนี้ครับหนีไปทางนี้ อุ้ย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  โอ้โหโคตรเสียวโคตรเสียวโคตรเสียวแบบโคตรสุดๆหนีขึ้นท่อก็ได้วะ มีตัวตามมาปะ ไม่มีนะครับเออ ใครอยากตามก็ตามมาดิครับบอกเลยก็พาแว้นหมดอะ มันมาแล้ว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  ปุ๊บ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 พากลับมาที่เดิมพากลับมาที่เดิมแล้วมันล็อกตัวนี้ล็อกตรงนี้หนีไปทางนี้ รอดปะวะรอดปะวะรอดปะวะ รอดครับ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 รอดอยู่รอดอยู่ โหตัวนี้ขวางบันไดหนีมาทางนี้ครับจุกจุก <laughs> บอกเลยเวียนหัวเวียนหัวตามไม่ทัน เอ้ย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  ชึบอย่าป้องเหน่งนะ เฮ้ยมันมันจะล็อกมันจะล็อกผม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 อ้าวซุปเปอร์เอ็ก ผมไปกด เอ็ม อีกโอ้โหเหลือก้ำเหลือเกินเสียงหลงไปเลยเมื่อกี้แล้วผมไปกด เอ็ม โดนได้ไงวะ ไปกด เอ็ม มาแบบกดเลือกอาวุธอะโอ้โหแม่งตัวหยุดนิ่งเลยอะ ชิบหาย เอาลูกซองมายังไม่ได้ยิงเลยอะ ลุงนี้เอาบอมม่วงมาเล่นดีกว่าแม่งมันกว่าเยอะเลยนะครับ ไม่ทันแล้วแหละนะครับวีนี้ก็คงมัมมี่ชนะเหมือนเดิมครับ ผมจะเป็นมัมมี่หรือเปล่าแค่นั้นเองตอนนี้ นี่ไงผมว่าแล้ว เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดแดงด้วยนะครับอย่าลืม ถ้าโหมดฟ้านี่ยิงไม่แรงเลยนะครับบอกให้ ให้โหมดแดงครับดีสุด the best ขึ้นตึกครับขึ้นตึก ผมว่าต้องมีคนเป็นว่ะ นี่ไง <laughs> หนีแล้วจ้าอยู่ไม่ไล่ หลังมีปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห มันมาแล้ว มาดิครับเอาแตกไปดิแตกไปดิ เออ แต่ตอนนี้เรามาดูนะครับว่าใครจะจับตัวแรงได้หรือเปล่าอะ บอกเลยนะครับตัวแรงตัวแรงประจำเกม XSHOT เออเออเออ เฮ้ยแม่งแม่งลอยไปแล้วแม่งลอยไปแล้วแม่งลอยจะไปตบเพื่อนเราแล้ว เออก็ตามมาดิครับ ผมไม่ได้ใส่กันโซบอมม่วงมาวะแม่งสับช้าแปลกๆอ่ะ <laughs> ตามมาตามมาดิครับตามมาดิครับเออต่อให้ระเบิดปลาอะไรมาก็ได้ ตามมาทันนะเปล่าวะ เออ รักษาระยะห่างไว้นะฮะ หลังไม่มีนะครับหลังไม่มีอย่างนี้ก็ยิงเพลินครับ เฮ้ยเออเต็ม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  เป็นกระสุนแป๊บนึงนะฮะ reload reload มีคนเกิดหรือเปล่าไม่มีว่ะ อืมตรงเนี้ย ขึ้นมาข้างบนกันครับ ทำไมผมได้ยินเสียงมัมมี่วะ อุ้ยโอ้โหนี่ไงนี่ไง นี่ไงได้ยินจากไหนผมรู้แล้ว <laughs> เฮ้ยมัมมี่ลอยได้มัมมี่ลอยได้ อย่ามันรอดอย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด เฮ้ยแป๊บนึงนะเพื่อนจะขวางสิเพื่อนจะขวางนี่ครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาดิครับ เรียบร้อยครับแตกไปแล้วฮะ เฮ้ยผีเป็นมันเกิดตรงนี้วะ เกิดพิธีแล้วน้องเกิดพิธีแล้วคำน้อง ชึบ ตาม ตามตามตามเอ้า เวรกรรม แม่งเนี่ยครับจุดจบของสายห้าวเป็นประมาณนี้ คลิปนี้เท่ากี่นาทีแล้ววะสิบหกนาทีแล้วนะ จะสิบเจ็ดนาทีแล้วครับตอนนี้ คอเริ่มแห้งแล้วตอนนี้ไปหมดแล้วส่งส่งเสียงผม <laughs> เอ่อ แถวนี้ดีกว่าเล่นแถวนี้ดีกว่า เฮ้ยบนตึกมีบนตึกมี จัดไปดิครับจัดไปดิครับ ลอยไปนู่นแล้ว อย่างงี้ต้องตามครับตามไปผ่านตามไปผ่านงี้ตามมาผ่านตามมาผ่านจ้าอุ้ยแม่งเกิดตรงนี้เหรอฟาโล เฮ้ยอย่าตบเพื่อนอย่าตบเพื่อนเราอย่าตบเพื่อนเรา อุ้ยล่องหนล่องหนล่องหนมีล่องหนมี ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ มาดิครับ โอ้ยโป้งเน่งโป้งเน่งมันโป้งเน่งผม อุ้ยแม่งตามมาโคตรเร็วตามมาโคตรเร็ว หนีแป๊บนึงนะฮะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวค่อย reload กระสุน นี่ไงเจอกองกระสุนแล้วครับไม่ต้อง reload ละ เฮ้ยมีคนตามมานะครับ แม่งตามมาไม่เลิกว่ะ อุ้ย ลอยไปนู่นเลย แม่งลอยไปไหนแล้ววะ เรียบร้อยดีครับ เฮ้ยผมขอลองบอมบอมนี้หน่อยดิ อยากรู้ว่ามันดีไม่ดีอ่ะวันนึงติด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  ติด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  ไหนลองหน่อยดิมันดีปะ เห็นแล้วบอกว่ามันดี โอเคแตกไปหนึ่งครับ ข้างบนมีปะวะ แต่กระสุนมันน้อยมากเลยอะเอาบอมม่วงมาเล่นดีกว่าเหมือนเดิมครับ อุ้ย ตามมามันตามมามันตามมามันตามมา เออก็มาดิครับ ตามทันนะเปล่าตามทันนะเปล่า เออ ลอยไปไหนแล้ววะ <laughs> มองไม่ทันมองไม่ทันแป๊บนะแป๊บนะ reload แป๊บนึง reload แป๊บนึงไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ เออ เรียบร้อยครับแตกไป ผมไม่เก็บกระสุนดีกว่านะครับ ชอบมันเก็บแล้วมันจะ bug ป่าวะผมทิ้งปืนนี้ไปรอบนึงแล้วอะมันเก็บแล้วมันจะ bug ปะ โหมัน bug ครับทุกคนโอ้โหแม่งไม่น่าเก็บเลยวะ ตอนแรกมันมีเจ็ดสิบนะตอนนี้มันเหลือสามสองนัดแล้ว ขอขึ้นมาอยู่ด้วยนะครับ โอเค สวยครับสวยสวยสวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ต้องขึ้นมาเพื่อน ตายวะ ตายเถอะเออตายแล้วครับอุ้ยผีเป็ดผีเป็ด มาดิครับ มาดิครับ โอ้กระสุนหมด <laughs> จะโดนมาตบผมมาตายพอดีอ่ะ ขอลอง damage กับฟาโรห์หน่อยนะฮะหนึ่งเม็ดฮะสองเม็ดฮะสามเม็ดฮะ สี่ครับห้าครับหกเจ็ดแปดประมาณแปดเม็ดประมาณแปดเม็ด โอ้ ประมาณแปดเม็ดแตกนะครับ โอเคสวยงามฮะ ไปไหนแล้ววะหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัย ที่มันลอยไปไหน <laughs> มาดิครับ ไม่ได้กลัวหรอกประมาณแปดเม็ดนะฮะยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายแล้ว อุ๊บ โอเคครับแตกครับ เฮ้ยเร็วเร็วตายเร็วตายเร็วอยู่ตายเร็วอยู่แรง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  อุ้ยอะไรวะตัวล่องหนมาเหรอวะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงตัวล่องหนยังไงไม่รู้อะ แคบเหลือยี่สิบวิเท่านั้นนะทุกคน แตกครับแตกอีกหนึ่งฮะแตกอีกหนึ่งฮะ อุ้ยแม่งตาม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  ตัวนี้มันแค้นผมวะ อุ้ยแม่งไปไหนแล้ววะ หนีก่อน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  เอาชีวิตรอดครับเอาชีวิตรอด อุ้ยตามมาดิเพื่อนก็ตามมาดิครับ คิดว่าตามทันก็ตามมา เออไม่ทันหรอกครับ <laughs> โอเคฮะยังไงใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมไลค์แชร์และ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกับผมนะคลิปนี้อัดยี่สิบสามนาทีเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย